สวัสดีครับ เทสให้ก่อนส่งนะครับ G&G ARP9 3.0 นะครับ ท้ายพับได้ ตัวนี้นะครับ เป็นแม็กสั้น 50 นัด กดตรงนี้นะครับ เวลาพับแล้วก็พับ เวลาดึงก็ดึงออกได้เลยปุ๊บ นี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องหาตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บเสียงมาปิดคร่อมนะครับ หรือลดแสง มันท่อมันโผล่ออกมา โอเค ตรงนี้ดึง ค้างโบได้นะครับ ไม่เหมือนตัวARP9 รุ่นแรกค้างไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่ ปิดได้ ฝาเป็นพลาสติกแต่ลายใหม่ กิฟมอเตอร์สวยๆแบบใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่แบตให้ดูนะครับ ใส่แบตกดตรงนี้นะครับ กดแล้วก็สไลด์ลง อย่างนี้นะครับ จะแยกเป็น2ชิ้น ผมใช้แบต 7.4 นะครับ ตัวนี้นะ ก็เสียบแบตไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จัดสายครับ ลองดูนะครับว่าแบตตัวไหนสามารถใช้ได้บ้าง ก็มันก็จะออกมาประมาณนี้นี่ แล้วก็ปิดฝา สไลด์ขึ้นแล้วก็ปิด ก็ปิดได้อย่างนี้นะครับ โอเค เรามาเทสกันเลย ถอดแม็กก่อน ออโต้นะครับ อ้าว นี่ safe โทษที ประมาณนี้พอ โอ้ เสียงดังดีมาก G&G ถอดก็เหมือนเดิมครับ สไลด์ออก แนะนำใช้พวกตะเกียบหรืออะไรก็ได้ครับ ถอดง่ายกว่า เดี๋ยวมาดูว่าแบตผมมันขนาดเท่าไหร่นะที่ใส่ไป มัน2 เซน ขนาด2 เซน ยาว 10 นิดนิด โอ้ยยังไงเนี่ย ยาว10 นิดนิด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมส่งไปให้นะครับ